พี่น้องเอ๋ยเชิญมาชวนกันมาตักบาตรพระกันรีบมาทำบุญกันตามตามบุญใหญ่กันให้แผ่นดินกันทุกวันสุขมากมาย พระเนตรมากันมากมายโยมหญิงและชายมากหลายบุญทับทวี ทุกโรคภัยก็จะสลายสิ่งร้ายร้ายจะกลายเป็นดีรักตนเองสังคมควรชื่นชมมาทำบุญใหญ่กัน พระเณรพันหมื่นรูปมากันมากหลายเป็นนาบุญให้เราได้ทำบุญกัน รีบเร็วมาบุญสำคัญยิ่งทั้งหญิงและชายบนบุญส่งให้หนุนนำ ไม่ยากจนลำบากตรากตรำเพราะได้กระทำเหตุแห่งทานบารมีรักตนเองสังคมควรชื่นชมมาทำบุญใหญ่กันพระเณรพันหมื่นรูปมากันมากหลายเป็นนาบุญให้